ยายช่อสวัสดีครับ อ๋อ ยายไม่ได้อยู่ในบ้านเหรอครับ ยายสวัสดีครับ สวัสดีครับ นี่มีข้าวสารมาให้นะยายนะ มีไข่ แล้วก็มีมาม่า โอเค ก็มีน้ำแล้วก็มีนมเนาะ ยายทานนมได้ใช่ไหมครับ
ได้
ค้างค่าไฟไว้ประมาณกี่เดือน 2,000 กว่าบาท ค่ะ ส่งโซลาร์เซลล์ดีกว่าเนาะ เพราะว่าน่าจะค่าใช้จ่ายเยอะอยู่เนาะ คุณยายครับ อันนี้เผื่อไว้ซื้อข้าวซื้ออะไรกินนะครับยายครับ
ให้ลูกมั่นขวัญยืนนะลูกนะ
ครับ ครับยายครับ เดี๋ยวส่วนเรื่องไฟ เดี๋ยวผมอาจจะหาโซลาร์เซลล์มาให้ พัดลมโซลาร์เซลล์แล้วก็เป็นไฟโซลาร์เซลล์เนาะ มันจะง่ายกว่าเนาะ โอเค เดี๋ยวผมมาวนๆ มาหายายเรื่อยๆ นะ โอเค มีอะไรก็โทรไปได้ จ้ะ โอเค งั้นวันนี้ผมไปก่อน มืดแล้ว ไปตรวจต่อ จ้ะ สวัสดีครับยายครับ
จ้า